ชายพนมก้มส่องกราบสวัสดีครับ ก็มาพบกับโพสต์อ้ายคำมอดพรคุณเดชหรือใหญ่มอด ที่โพสต์ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่น่ารักทุกท่านเลยครับ ในโพสต์เขียนบอกว่า ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนเพลงทุกท่าน ที่เมตตาผมคำมอดพรคุณเดชคนนี้นะครับ และก็มีคอมเมนต์และการส่งหัวใจกดหัวใจนะครับเป็นหมื่นๆเลยนะครับสามหมื่นสี่หมื่นเลยนะครับอือหือมาแบบท่วมท้นล้นหลามเลยนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับที่น่ารักของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับก็มากดหัวใจกันแบบรัวๆเลยนะครับและรางวัลมาลัยน้ำใจจาก เอฟ ซี แฟนคลับที่น่ารักของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับก็มอบให้แบบเต็มๆเลยนะครับเต็มคันรถเลยครับเห็นไหมครับ จากเดนมาร์ก กำลังใจคำมอดเห็นแล้วก็ชื่นอกชื่นใจอบอุ่นอบอุ่นละมุนใจมากเลยครับ และก็มีคอมเมนต์จาก เอฟ ซี แฟนคลับที่น่ารักของไอ้คำมอดนะครับก็ส่งกำลังใจกันแบบรัวๆเลยครับ อย่างคอมเมนต์ท่านนี้ก็บอกว่า ขอให้มันหมานทุกมือเด้อ และคอมเมนต์ท่านต่อไปก็บอกว่า ขอแสดงความยินดีนำหลายๆเด้อครับและคอมเมนต์ท่านต่อไปก็บอกว่า ขอแสดงความยินดีด้วยครับ ขอให้ปลดหนี้ภายในปีนี้นะครับ และคอมเมนต์ท่านต่อไปก็บอกว่า แสดงความดีใจด้วยครับอ้าย ขึ้นจากจุดต่ำสักทีแฟนสาวน้อยหนาแน่นครับปังปังครับผม และคอมเมนต์ท่านต่อไปก็บอกว่า มาสาวน้อยคิดดีทำดีแฟนคลับพร้อมสนับสนุนครับ และคอมเมนต์ท่านต่อไปก็บอกว่า แสงสว่างเริ่มมีมาแล้วสู้สู้เด้อ มาถูกทางแล้ว ทุกคนพร้อมเป็นกำลังใจ คิดดีทำดีย่อมได้ดีเสมอ และคอมเมนต์ท่านต่อไปก็บอกว่า เป็นกำลังใจให้เด้อครับอ้าย ชื่นชมมักอ้ายหลายครับ ต่อไปนี้ก็ขอให้อ้ายปังๆเด้อครับ ครับนี่ก็เป็นโพสต์ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านจากอ้ายคำมอดพรคุณเดชนะครับ และก็คอมเมนต์ของ เอฟ ซี แฟนคลับที่น่ารักของสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับที่อ่านไป อ่านแล้วก็สบายอกสบายใจเลยครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับอ้ายคำมอดพรคุณเดชด้วยนะครับสู้ๆนะครับขอให้ดังๆปังๆรวยๆเด้อครับ
ผิดไปคราวนี้ คนดียกโทษให้บอ ที่ผิดพลั้งไปนี้หนอ ผู้บ่อายเสียใจหลาย
หากท่านผู้ชมชื่นชมชื่นชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่อง ชายพนมก้มส่อง กราบสวัสดีครับ